สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์ชยานนท์อวิกุลประเสริฐกับรายการ Heart of Sport นะครับ หลังจากที่ห่างหายกับท่านผู้ชมผู้ฟังไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้ผมมีประเด็นที่จะมาพูดเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ กับวงการกีฬา ซึ่งตอนนี้มีผลกระทบเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือกีฬาระดับโลกระดับนานาชาติเนี่ย ซึ่งโอ้โหไอไวรัสตัวนี้จริงๆก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะร้ายแรงขนาดนี้นะครับ จากที่รัฐบาลไทยออกมาว่าเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับ กลายเป็นว่าโอ้โห ตอนนี้ ประเทศไทยเราก็อาจจะเข้าสู่เฟสสามแล้วอาจจะเข้าสู่เฟสสี่ในระยะเวลาอันไม่นานนะครับ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อกับ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะมีผู้เสียชีวิต เพียงแค่หนึ่งรายในประเทศไทย แต่ว่าโอ้โหตอนนี้ทั่วโลกระบาดไปมาก อเมริกาเนี่ยตอนแรกคิดว่าช่วงแรกนี่ไม่ไม่มีผู้ ติดเชื้อเลย ไม่พบผู้ติดเชื้อเลย ไปไปมาโอ้โห มาตุ้ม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 ทีเดียวเป็นหมื่นคนแล้วนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยผลกระทบหลักๆเลยก็คือจริงๆผมต้องต้องไปกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดตราดช่วง สิบเก้าถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมเนี่ยก็ถูกเลื่อนนะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติก็ถูกเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดนะครับก็ส่งผลกระทบเลยไอ้ที่พงที่พักที่จองเอาไว้อะไรไว้เนี่ยนะครับก็ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นมหกรรมกีฬาต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็ถูกถูกเลื่อนเพราะโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยโอ้โหส่งผลกระทบจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน กีฬาอะไรก็แล้วแต่นะ มอเตอร์ไซค์ทางเรียบไอ้เนี่ยมอเตอร์ จี พี เนี่ยนะครับฟอร์มูล่าวัน บางประเทศต้อง แข่งแบบปิดสนามนะครับซึ่งเจ้าภาพเขาก็เสียรายได้พอสมควรอาจจะ มีรายได้จากการถ่ายทอดลิขสิทธิ์ทางทีวีแต่ยอดจากการจำหน่ายตั๋วเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบนะครับเพราะว่าการที่เอาคนมารวมกันมากๆเนี่ยโอกาสติดเชื้อไวรัสตัวนี้มันก็จะสูงนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็อย่าง เทนนิสอย่างเงี้ยนะแบดมินตันฟุตบอลอย่างเงี้ยกันโชซีรีอาทีแรกก็เตะแบบติดปิดสนามนะครับไปไปมาๆก็นะยกเลิกการแข่งขันลีกใหญ่ๆในทวีปยุโรปไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะบุนเดสลีกากันโชซีรีอาลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษพรีเมียร์ก็ประกาศไปแล้วล่วงหน้านะครับว่าปิด งดเตะสาม week นะครับสามสัปดาห์เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ต้นเดือนเมษาก็ดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้มีทั้งผู้จัดการทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของอาร์เซนอลมิเกลอาร์เตต้านะครับแล้วก็นักเตะไม่ว่าจะเป็นเชลซีอะไรเงี้ยก็ติดเชื้อที่แรกมาจากทางเยอรมันก่อนประกาศออกมาก่อนมีนักเตะสองรายติดเชื้อไอไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับสองรายไปไปมาโอ้โหกระจายไปทั่วเลยกันโชซีรีอาอะไรเงี้ยนะยิ่งโดยเฉพาะประเทศอิตาลีเนี่ยกลายเป็นว่าแซงขึ้น มาเป็นอันดับสองแล้วจากผู้มี ติดเชื้อไวรัสแล้วก็ผู้เสียชีวิตแซงหน้าเกาหลีแล้วนะครับคราวนี้มาประเด็นของประเทศญี่ปุ่นที่จะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับปลายเดือนกรกฎาคมต่อต้นเดือนสิงหาเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นถกเถียงกันพอสมควรนะครับเพราะว่า ไอ โอ ซี นะครับไอ ไอโอลิมปิกสากลเนี่ยทีแรกก็บอกว่าอะไรประกาศออกมาว่าถ้าญี่ปุ่นยังควบคุมสถานการณ์ไวรัสโควิดไม่ได้ภายในปลายเดือนพฤษภานะครับก็จะให้งดจัดการแข่งขันโอลิมปิก เท่ากับว่าโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ก็จะไม่มีเลยแต่คราวนี้รัฐมนตรีกีฬา